ทุกคนก็คือวันนี้เป็นวันเปิดตลาดวันแรก เออวันนี้เป็นวันเปิดตลาดวันแรกของน้องกี่นะคะ
ใช่ไหม
ใช่
เอ๊ะเช็คให้หมด
ทุเรียนทุเรียน
กินไหม
เดี๋ยวก่อนเดินดูก่อน
วันนี้ที่บุรีรัมย์ที่อำเภอหนองกี่เปิดตลาดวันแรกนะคะ
ว้าว
จะซื้ออะไรอ่ะ จะไปซื้ออะไร
ซื้อแตงซื้อผัก
ซื้อมะพร้าว อันนี้ร้านเพื่อน มะพร้าวปั่นแก้วหนึ่งค่ะ ก็จะโล่งๆนะคะ
ร้านอะไร
คุณวรรณภา ขอบคุณค่ะ
ซื้อเนื้อ
ทุกคนก็คือวันนี้เป็นวันเปิดตลาดวันแรก เออ วันนี้เป็นวันเปิดตลาดวันแรกของน้องกี่นะคะ ก็คือมาตรการที่บุรีรัมย์ออกมาก็คือขายของได้แต่ต้องตรวจวัดอุณหภูมิแล้วก็เชื้อโควิด ร้านแต่ละร้านจากที่เห็นนะคะ จะตั้งห่างกันอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร จากที่เห็นเลย แล้วก็จะมีนโยบายว่าขายแต่วันศุกร์นะคะ
อืมแล้วเสื้อผ้ายังไม่ได้ขาย เสื้อผ้ายังไม่ได้ขายหลังวันที่สิบหกไปแล้วถึงจะได้ขายเสื้อผ้า
ขาย อืม
โอ้ต้มเนื้อยาย คุณยายขายอะไรคะวันเนี้ย คุณ คุณยายขายอะไร อืมเอาฮะ
อันนี้อันนึงอยากกินอันนี้ ไม่อยากกินอันนี้
ไหนไหน อ่ะ
อยากกินอันนี้
ขายผักยานักขาย ขาย
อย่างนี้
เขาเรียกอะไรนะยาย ข้าวโป่งบ่ ข้าวโป่ง ถุงละยี่สิบบาท
เอาอันนึงหนูอยากกิน
สามถุงห้าสิบ
หนูอยากกินอันนึง
อ่า ยายยิ้มสวยๆ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ยายจักปีเหรอยาย ฮะ แปดสิบห้าปี
อืม
คุณยายยังแข็งแรง
แล้วยายมาขายของ
ยายก็สู้ไปจะได้ลูก
<laughs> ขอบคุณค่ะ
จะสิให้ขายเสื้อผ้า
ร้านกล้วยเบรกแตก
กล้วย
คลองถมดอนรางไม่ไม่รู้ว่าขายวันไหนคลองถมดอนรางนะไม่รู้ว่าเขาขายวันไหน
เออมีหลายรสนะคะ อันนี้กล้วยเบรกแตก อันนี้กล้วยยังนี่
อันนี้ปาปริก้า
ปาปริก้า
นี่ธรรมดา
ธรรมดา
ธรรมดาสีเหลือง
อ่า ยิงกินอะไรกินนี่เนาะเบรกแตก
แล้วแต่ แล้วแต่
รุ่นเดียวก็จูนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กับเออ
เพื่อนกันนี่แหละค่ะ
เออเพื่อนใกล้จูน
ค่ะ
เพื่อนก็จูน
นั่นแหละ
ใช่ ต้มเนื้อ มีร้านนะคะ <laughs>
เอา
ลองเขียนมาอีกไหม
ขีดละสามสิบ
ของพี่หญิงต้มเนื้อ ต้มเนื้อเปื่อยขีดละสามสิบบาท อร่อยแซ่บเบอร์
กว้างเด้อ
ปลาร้าปลาร้าตรงนี้ขายปลาร้า นั่นน่ะป๊อปคอร์นขายยัง คนหลงเหลง
อืม แต่ดีนะที่ฝนตก ก่อนแป๊บนึง
อืม จะได้ไม่ร้อนมากเนาะ
ใช่ นี่มาร้านไก่
ให้น้อง
ไก่ทอด
เนาะ
เอาแล้วแต่ ร้านนี้น้องชอบกิน พ่อค้าทอด อืม จากที่ทุกคนเห็นนะคะ ทุกร้านจะมีแผ่นฟิล์มเรียกแผ่นฟิล์มไหมแผ่นใสๆ
ใช่แผ่นใส
แผ่นใส แผ่นใสหน้าร้านทุกร้านเลย โอเคมาดูกันหญิงไปตลาดหญิงได้อะไรมาบ้าง อ่าน้ำมะพร้าวปั่น ไข่ทอด ขนม โป่งของยาย กล้วยเบรกแตก อันนี้ต้มเนื้อน่าจะต้มเนื้อใช่นี่ต้มเนื้อผักที่แม่ใช้ทำอาหาร อันนี้กุ้ง อันนี้ผัก ผัดกะเพรา ผัดกะผัดกะ ผัก อันนี้ ใบกะเพรา แล้วก็พวกคะน้าผักชีต่างๆแล้วก็อันนี้เนื้อวัวนะคะ ผมยุ่งมากเลยไม่เป็นไร ยังไงก็หญิงก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ อ่าฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะขอบคุณค่ะ